กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีเนาะ
ได้เลยได้
สบายดีพี่น้อง ข้านี่กินสองคนเอิ้นไผกันยาก
ยังบ่ทันมาครบพี่น้องเอ้ย สบายดีพี่น้องที่ฮักแพงบ่ทุกคู่ทุกคนเนาะ พี่ป้านา
กินข้าวอ่ะ
มากินข้าวเที่ยง
3 โมงจะได้กินข้าวเที่ยง
ของเจ้าของน้ำเห็นแล้ว
โย
เฮ้ยมันโย่เห็นยัง
โยแล้วเลย บอกไอ้กินจนบ่ายแล้วจังได้เอ็ด
เผ็ด
ฟังป้าว่ากับสามีเพิ่นเว้ากันพี่น้องเอ้ยป้าเมาเลยบ่ปาก
อ่ะเปิดเพลงแล้ว
ใครไปเอาขืนใครไปเปิด
เออ พี่น้อง
โอ้ย
สาว แพงสาวแพงสบายดีแน่สาวแพง
ฮะ
โอ้ยฮุบสินฮุบแพร
สบายดีพี่น้อง
จะพามาเบิ่งร้านทรายแหน่มื้อนี้
ปลาหำ มัน
เออน้องอึเบิ่งแต่หน้ามันก็พอนะพี่น้องเนาะ
อือมันอือ อ้าวปกให้แล
เอ้
ว
อน้อง มีแต่อยากพี่น้องเอ้ยอ้าปากกองป่องกองป่องอยู่ โอ้ย พาไปเบิ่งประชุมเนาะบรรยากาศรอบๆเนาะ มีปลาว่ากินกำลังกินข้าวดูถ่าผ้าขาวกันพี่น้อง เห็ดแล้วแล้วก็ยังเอิ้นกินยากยากพี่น้องเอ้ยพ่อ
เอิ้นยากเลยดิ
พูดจะไปน้ำเอากันละผ้าน่ะ ผ้าเคยใหม่ก็เคยเถา น้ำกันมากิน
เดี๋ยวเวลาเมื่อก่อนจ้ะ
ผ้าอื่นบ่กินบ่สนเคยใหม่ว่ะไปน้ำเอาเคยเถามากินผ้านี่ว่าซั่น แม่นบ่ลุงแหละ
ไว้
จะไปดึงเอากันมามึงดูพี่น้องมันเฮ็ดเวียก เฮ็ดเวียกแล้วบ่อยากเคิกเนาะ
กินข้าวแล้วจังเอ็ดก็ได้เว้ยนะ
แม่น กินข้าวผิดเวลามันเจ็บท้องเลยเนาะ
มันบ่มีแห้งกะเฮ็ดเวียกบ่ได้แล้วสบายดีพี่น้อง ผู้ค้านี่
มาเด้อมาเด้อ
คันได้เฮ็ดเวียกแล้วมึนแน่เนาะเพื่อสิมากินข้าวกินน้ำได้นะ หิวก็อดแต่ก็มันบ่ถึงขั้นสุดยอดเลยนี่ อดอยู่ซะแล้ว
เอากินกินลงมือเคยเฒ่า
อ้าวลุยซั่น
ลุย
ลูกชายของตื่นกินข้าวแล้วสิอาบน้ำให้มัน
ลุยเลยสองเคยนี่ คลิปนี่สิให้เบิ่งให้ชมทั่วๆไปเนาะพี่น้องเนาะ
แซ่บ
แม่นมสิอาบน้ำให้ลูกชายนำ
ไปนำเข้ามาได้กลางนะ
ติดตามชมเด้อพี่น้องเด้
ไปให้เขามาได้กลาง
อ ขอขอบพระคุณหลายๆเด้อทุกท่านที่เข้ามารับชมช่อง สาว แพง เป็นกำลังใจให้ทุกคลิปเลย
แล้ว
ทุกคำคอมเมนต์กับ คำตำหนิติชมคำย่องย่อชมเชยกะขอขอบคุณเด้อทุกคำคอมเมนต์
ตำหุงจานมีแต่เฮาสิกินผู้เดียว
แมน
มาหามบอส
แม่น้องหามยิบเด้อสิอาบน้ำให้ลูก
จักปะว่าเว้าหยัง เสียงบ่ดังเนาะพี่น้อง
ถ่ายหนูนะไอ้หนูตื่นแล้ว
มึงเด้ออยากให้เบิ่งลูกชายเพิ่นแท้เขาเข้าไปเบิ่งพอแห้ง
ว่าอยากเบิ่งลายตื่นแล้ว
อ้า
โอ้ยหายน้ำตามันเหงื่องอยู่
ย
เบิ้ง
ห้ามไห้บ่ลูกบ่
เสร็จก่อน
โอ้น้องบอส
อ่ะกล้องหน่อยชื่อหนู
เท่าบอสเท่าบอส
อ้าว
หมวกสิปิดปากนะฮะ
อ้าว
หมวกสิปิดตาแล้ว <laughs> เอากิน
กิน
กิน เพิ่น กินนมกินน้ำแล้วก็อาบน้ำให้แม่นมกินข้าวก่อนเนาะ
แม่นม แม่นมหรือจะแม่เป็นแม่จริงเหรอเนี่ย
เพิ่น ป้าเพิ่นกินส้มตำได้พี่น้องบ่แม่นกินหยังได้ ส้มตำก็แซ่บแซ่บใส่กับแป้ง
เฮ้ยบ่แม่นตัวทองบ่เฮ้ย
โตอย่าถักโตอย่ากินกับแป้งเบิดปลาเฮาได้แปลว่า
บ่แม่นตัวทองบ่
บ่แม่นตัวท้องบ่ จักเด้
นานลูกแหล่สิเอาแม่ยิ่งแล้ว
นาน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 
เอาแม่ยิงเลย
มันเท่านะบ่เท่ากระเทินนะ
เอาสู้ เอาสู้
มืดบ่พี่น้องมุมนี่ บ่แจ้งปานใดบ่
เมื่อเขาจะบอกมาพี่เลย
เบิ่งป้าเมาหามุมก็เด้อ
พี่
หามุมแต่ป้าเมาสิบ่ตัดดอกพี่น้องบ่ตัดต่อดอก
อันพอกินก็แซ่บอยู่เนาะพี่น้องเนาะพอกินเข้ากันแล้ว ไอ้ตอนบ่กินนะคือบ่อยากนี่แหละ
เบิ่งให้เบิ่งกับข้าว
เอาใส่อยู่วับวับ
มีถั่วแจ่วแล้วก็มีส้มตำเนาะตำรวม แล้วก็มีอบเป็ดเนาะพี่น้องเนาะ
เพื่อเจ้าก็มากินน้ำข้าวพี่ตี้เขาเจ้าอยาก
ดำมาพี่ตีดำมาเข้าผ้านี่ดำ
มาเด้อมาเด้อ
แล้วสิให้บักเทินมากินก่อนบ่
เทินเฝ้า
บ่เทินถ่ากินพร้อมผ้านั่นว่าซะ พี่น้องเบิ่งสิให้พาไปเบิ่งไปชมเด้อดูเดือด ป้าเมาสิพาไปเบิ่งไปชม
คือว่าไปแล้วบ่แม่นบ่ประมาโอ้แม่นเจ้าลงสิ
บ่แล้วรอบใหม่ได้นี่ มึงดู เฮ็ดกินให้กินยังบ่มากิน เบิ่งโผ บุกยังไง
นี่ไงพี่น้องยัง มากินหนึ่ง
บ่เทินเผาผ้าขาว
เผาถ่าอยู่เฮา บ่เทินก็บ่อยากกินนั่นๆพี่น้องอยากกินหลายๆคนพี่น้องไม่จากแซ่บ
น่าดูโอ้ยมีแต่ผู้โซ่กล้าม
หัวใส่กันมันจากแซ่บพี่น้อง
เออเพิ่นอยากให้มันแล้วกองนี่พี่น้องเอ้ยจังสิมากิน
ทีแรกเลยล่ะพี่น้อง
ป้าโธ่ <laughs> คลิปนี้ดูเดือดพี่น้องเอ้ย ผู้ใส่หมวกสีเหลืองนั่น พ่อน้องอัน
คนน้ำแทน
พ่อน้องเทนพ่อน้องแทน หมวกสีเหลืองน่ะพ่อน้องแทน <laughs> ของว่ามากินซะก่อนเนาะ
มันออกลูกบ่ว่า ว่าอยากค่ะบ่พากัน
อยากก็พากันมากินกว่าจังเริ่มใหม่
กินข้าวแล้วก็กินข้าวได้บ่
นั่นบ่กินข้าวแล้วไปอยากพักผ่อนบ่
แม่นนอนพักได้นั่นน่ะ
เบิ่งให้ชมสำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ผ้าขาว ผ้าขาวที่ล่อซุ่มเพิ่นนะนี่ นี่ สองผ้าพี่น้องเลย
แมน
มีอบเป็ดมีส้มตำ
เฮาเราเผาถ่ายยันหมูยันไม้ยันไก่มากินเขาก็มี
บ่เทินเผาถ่า
เผาถ่ายกันยังบ่ทันได้กินน่ะเนี่ยทาน ถ่ากินน้ำกันจังม่วนพี่น้องจังม่วนจังแซ่บ กินผู้เดียวมันก็บ่แซ่บเลยเนาะ
อย่าไปเห็ดน้องได้น้องนอนน่ะ
น้องนอนได้นะ
แน่ ร้านเช้าข่อยนอนพี่น้อง ถ้านอนยังหนาหักเลย เบิ่งอีหลานอนหนาหักอีหลี <laughs> โอ้ยหลานข่อยนอน ป้าเมาก็นอนอีหลาก็นอนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เสียงดังสวกสวก มันกล่อมให้นอนเนาะ
แถมมันเบิดแห่ก็ตื่นใจดีเลย
สบายดีปะดำ
สบายดีกินข้าวลูกกันแซ่บๆพี่น้องตอนบ่าย
บ่แซ่บบ่มีแม่นและ3 โมง เอาติดตามชมอีกเด้อยังสิอาบน้ำให้น้องมอสน้องอันนี้ก็
บอส
น้องบอสน้องบอส
มาถึงขั้นตอนแม่นมเพิ่นสระ ผมให้ลูกเพิ่นเนาะ
กินข้าวแล้วก็สระผมให้คนน้อย คนน้อยก็สมาหูแท้อันนี้
สระผมก่อนจังสิอาบน้ำแบบโบราณพุ่นนะอาบใส่แข้ง
แบบโบราณ
คันมันสิบ่ให้อาก
ก็ให้หันแล้ว มันตกใจ แบบนี้มันหมักแล้วอันนี้นะ คือบ่เห็นมีทองบ่ มันเหม็นทิ่มสะหัวอยู่
แม่น
อ้าวตาย
เอาแพนี่เสร็จ บ่ได้เข้าตาเธอบ่ เป็นแต่สร้างนี่พี่น้องตาอีพีคือตูนนี่ จะได้ชาว แพงเว้ายังคือตูนเนี่ยเขาเจ้าฮู้จักตูนอยู่บ่
กูหูกะหู
น้องมันเข้าหูเด้อปะวะ แม่นมนี่เพิ่นสิ ละเอียดคักกับเด็กน้อยเนาะพี่น้อง เอาไปเลี้ยงเด็กน้อยนี่สิไปบ่ปะว่า สมมุติไปทำงานเลี้ยง เด็กน้อยเจ้าสิไปอยู่
เลี้ยงก็ได้หักแบบว่า คันสิเว้าตรงๆกับมันบ่คุ้มหมดมือดอก
มันบ่กุบมันมือ <laughs> มันเมื่อย เอาได้ชั่วคราวว่าซะ เมื่อย
เดี๋ยวเบิ่งปากมีแต่คล้ายๆนม
เพิ่นละเอียดกับเด็กน้อยเนาะแต่ให้เลี้ยงนี่เพิ่นว่าบ่ไหวดอกคันเบิดมื้อ
คอยดุเป็นบางเวลา บ่หำ ดุกับไอ้บอสนี่เป็นบางเวลา
โอ้ยคันแม่นเห็นหุ่งแฮงสิเบิ่งหน้าทะเลาะอยู่
มีแต่หมักตกใจ
มักตกใจเนาะ
คือว่าเข้ากา
พี่น้องมึงดูแม่นมอาบให้ อาบใส่แข้งแบบโบราณพี่น้อง
โบราณโบราณแล้วก็จะเด็ดจะเบ็ดแข่งเขา
เมื่อนี้เพิ่นบ่ให้ได้ปะว่า
อ้อย อ้อยมันฮ้อนอ้อย
ปกติเพิ่นนอนง่ายเพิ่นสิตกใจพี่น้องเพิ่นสิมีเสียงไห้แหน่น้อยหนึ่ง
เอาใส่ข้อก่อนเหม็นข้อมัน
อันนี้เอ้ย
ปกติเขาเจ้าก็สิอาบใส่กระซ้ำ แต่เฮาทำไปแบบโบราณโบราณเกิน แม่นมสิเอาขี้ข้อออกให้ บัดแล้วแหละสีเหม็นๆ
ขี้แห่เพิ่นนะ คันง่ายแล้วเพิ่นง่าแล้วเพิ่นตกใจ
นั่นๆๆดึงไว้แล้วได้ขี้แห่นะ
เออ
เพิ่นห่วงขี้แห่เพิ่นนะ ล้างขี้แห่ออกในลูก ก็อะไรกำปั้น
โอเคปะว่าโอ้บ่หายแล้วมื้อนี้นะ ปกติถ้านอนนี่หายเนาะปะว่าเนาะ
แม่น
สงสัยอยากเข้าคลิปแม่ Peng
ล้างขี้มือออกก่อน
แนมมาอีกแล้วค่ะอวยกล้องมาทางนี้ก็อวยเนาะนะ พี่อยู่ตาเพิ่น
บ่มีไห บ่มีไห อาบทางหน้าแล้วก็อาบทางหลังมันแบบนี้
แล้วอะไรบ่ทางหน้านะ
เร็ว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 โอ้ยตกใจลูกข่อยตกใจลูกข่อยตกใจ
<laughs>
อย่างแงนก็ลูก
โอ้
ยืน
<laughs>
ยืนเองยืนเอง
เบิ่ง ยืนเองบ่
เออ
แข่งสิคดแล้วเนาะมักยืนแต่น้อยแท้ยืนเองพี่น้อง โอ้ใส่สบู่โอ้ งอนเพิ่นนะนะนี่เขาเอิ้นงอนวะนี่
ยืนนะสั่งเป็น
เพราะว่าจะได้จะเอายืนเป็น
มันยืนเองมันเนาะ
โอ้ย
น้อยๆ
เกือบบ่ได้เอายืนไหนยืนบ่เป็น
จับมันหยัดลงมันก็ยืนขึ้นขนาด
<laughs>
อีสร้างเขาว่าเป็นแนวนี้นะขนาดนะ
ยืน
หลอนคักไปแล้ว
<laughs> เฮ้ยรู้ว่าเป็นตาสั่งเออ <laughs> เลยเอาเลย อุ้ยแม่นมอาพี่น้องเบิ้งละเอียดละออ ว่ามีห้องมีไห้ลูกเพิ่นกะ โอ้ <laughs> ผาปิด
เด้ยังบ่เป็นหยัง
<laughs>
บ่เป็นหยัง
ให้เบิ่งความน่ารักของแม่กับลูกเพิ่นเนาะพี่น้อง
หนาวบ่
แม่กับแม่นมเด้อพี่น้องเด้อ แม่แท้กับพี่แม่แพง
แม่แท้กับแม่แพง
มาฮอนี่ก็สิปิดคลิปเนาะพี่น้อง
แม่วากับแม่นมแม่นมแม่นมโอ้ตายเอื้อม
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนี่เด้อพี่น้องเด้อ สบายดีเนาะเราชมคลิปหน้า โอ้ซุปเจ้านี่กินกะแล่มกับบ่ปาก ซื้อไว้ให้แม่นมอยู่ว่า ป้าเมา ซื้อมาไว้ให้แม่นมเนี่ยอันหนึ่งซื้อมาให้ป้าว่าในอันหนึ่ง
แม่นมกับปลาว่านนี่เป็นตัวเดียวกันวะ ฮะ
อีหยังก็ ว่าสิปิดคลิปพี่น้องห้องกกวกว่านี่
เลี้ยงไอ้สักเลม มานี่นะได้แล้วมานี่นะ
ว้า
กินแล้วบ่ยอมไม้ฟ้า
ป้าว่าขายดำขายดี เดี๋ยวสิเอามาให้ป้าว่าก้อนหนึ่ง ป้าว่าเพิ่นก็ยังสิทาแป้ง ใส่เสื้อผ้าให้ลูกเนาะ ขอบใจป้าว่าหลายๆเนาะอาบน้ำ ให้ละลูกเพิ่น เรียกว่าลูกสาว แพงเนาะ
ก็5 บาทสี่
อู้มาแต่บ้านได้ดีกะแลมนี่
บ้านสบู่ใส
มาชาบูไส้ผู้
ติม
ไผซื้อเลี้ยง
บ่ข้าตักจนบ่ทัน
ไผซื้อเลี้ยง
ตักแล้วจักไผจ่ายเงิน
ไผซื้อเลี้ยง
นี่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 
ฮะ
นี่
เธอเหรอ
สบายดีพี่น้องสบายดี
แม่นบ่แม่นบ่มึงซื้อ
กูซื้อเบิร์ดทุกอย่างอะไรอีหยังกัน
บ่แม่นพอเฒ่าผู้บ่น่ะ <laughs> ป้าสูแถวมือนากะแม่นเบิดบ่น่ะ
ยายเหมือนยิ้มเป้ยเป้ยอยู่นึกว่าผู้บ่าวสิเลี้ยง
แมนเบิร์ด
แถวมือนากะแม่นเบิด
แมนเบิร์ดไปถ่ายเอาไปถ่ายเอาดู
แต่ว่า
ป้า
นึกว่าผู้บ่าวสิเลี้ยงยิ้มเป้ยเป้ยอยู่
ป้าได้กินเบิดสุขูสุคนเนาะสู ฮะ ป้าอีหละ ป้า
โอ้ให้ร้านจ่ายก่อนเดี๋ยวขอเอาเงินมาให้ร้าน
แม่ใหญ่เหมือนไผก็ซื้อให้เจ้ากินน่ะ
อันจะไปซื้อแล้วเนาะเขาเอามากิน
เออจะไปซื้อ
อืม
ตกลงนั่นร้านกัปตันหรือว่าผู้บ่าวเดี๋ยวนี้
จักแม่นไผเอาโลดจัก
บ่ฮู้เลย
หักลูกอัน
เห็นป้าเมาเอามาให้
อืมหักอันลูกไรเอามาให้
มือนี่นะรับประมูลรับเมาส์อย่ามือนี่นะ
ซุปเจ้าคืออัน บุญปากมีแท้
เออนอนอยู่พี่น้องเอ้ยนอนซ่อมลูกหลานเห็ดเวียกกะเขาก็ซื้อให้กิน
นอนอยู่ก็ได้กิน น่ะเนาะพี่น้องเนาะนอนซ้อมลูกหลานเฮ็ดเวียกก็ได้กิน
ก็ได้กินอยู่ เขาซื้อให้กิน
โอ้ย บุญมีอะไรเนาะเจ้าป้า
อืมบุญปากนี่
<laughs> เนาะ ไผซื้อให้อีหลากิน ไผซื้อให้อีหลากิน
บาทสี่จอก
โอ้จรวดลูกจรวด
10 บาท 1 2
จรวดมันมาแต่ทั้งผ้า มาจรวดมันก็ขึ้นทั้งผ้าแล้วว่ะ10 ก้อนบ่ ป้าว่าเอาให้ป้าว่านำ
ป้าว่าเอามาแล้ว
ก้อนเท่าใด
เอาใหม่บ่
10 บาทนะ
ตัวได้แถม
ลุงแหล่แถม
แถมหนึ่งเลย
พอดี10 10 บาทนะ10 100 100 120 บาทจ่ายเลยมึง
อีหยัง สุดท้ายมาให้ Sาว แพงพี่น้องเอาป้าว่าว่าดู ป้าว่าป้ามาว่าดู
<laughs>
คีโมว่ากูเป็นคนเลี้ยงว่ากัปตัน
แถมอันหนึ่งแม่แม่นอ้ากับเก้าตัว
10
10เด้อ
ให้สิมาต่อยอดไปสิมาต่อยอดขอเชิญบริจาคได้20 บาทเพราะป้าเมามี100 บาทเอง
5 6
6
7 8มึงน้องไอ้ทำ9 10ถึงอีบูมไอ้บอยอีบูม10 11ถึงป่าวาแน่กระซิบกันยังวะ
10
10 ก้อน
แถมอันหนึ่ง
ก้อนเท่าใด
ก้อนละ10 บาท
ก้อนละ10
อัน5 บาทนะ
10 บาท
4 อัน
จอกละ5 บาท
มาต่อยอดนะแม่ไปต่อหมดจุดด้วยนี่
ยกมาอีก100
บอกว่าเพิ่นบ่เมื่อไดคันบ่ได้20 บาทน่ะ
เฮาเบิ้งเฮาสิเบิ่งเงิน คอย Sาว แพงสิต่อยอดลังไม้เด้อพี่น้องเด้อบ่อยากออกหน้าไม้ปิดคลิปก็ได้อพี่น้องสบายดี
เอาไปแล้วไปแล้วเอาเงินน้ำข่อยคือเก่า